ล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI ค่ะ เปิดเผยถึงสถิติคำขอรับการส่งเสริมการลงทุนในรอบ 6 เดือนของปี 2566 มีโครงการยื่นขอรับการส่งเสริมรวมทั้งสิ้น 891 โครงการ เพิ่มขึ้นร้อยละ 18 มีมูลค่าเงินลงทุน 364,420 ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 70 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน สำหรับคำขอรับการส่งเสริมในอุตสาหกรรมเป้าหมายมีจำนวน 464 โครงการ มูลค่ารวม 286,930 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 79 ของมูลค่าขอรับการส่งเสริมทั้งหมด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการลงทุนในอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ อุตสาหกรรมเกษตรและอาหารแปรรูป อุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนตามลำดับค่ะ มาดูในส่วนของอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์กันหน่อยนะคะ มีคำขอรับการส่งเสริมจำนวน 106 โครงการ มูลค่าเงินลงทุนสูงที่สุดกว่า 160,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึงกว่า 7 เท่าตัวเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แล้วก็ยังมีแนวโน้มขยายตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะกระแสการย้ายฐานการผลิตของกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เพื่อลดความเสี่ยงจากสงครามการค้าและความขัดแย้งของขั้วมหาอำนาจ รวมทั้งต้นทุนการผลิตในโลกตะวันตกที่สูงขึ้นอย่างมาก ประกอบกับนักลงทุนเชื่อมั่นในศักยภาพของประเทศไทย จึงเลือกขยายฐานการผลิตมาที่ประเทศไทยค่ะ โดยเฉพาะโครงการขนาดใหญ่ในกลุ่มแผ่นวงจรพิมพ์ เซมิคอนดักเตอร์ การทดสอบแผงวงจรรวมและเวเฟอร์ ตัวเก็บประจุไฟฟ้า เซลล์แสงอาทิตย์ เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ ด้านอุตสาหกรรมเกษตรและอาหารแปรรูป ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศนะคะ มีจำนวน 139 โครงการด้วยกัน เงินลงทุนรวม 51,270 ล้านบาท นอกจากการขยายการลงทุนของผู้ประกอบการรายเดิมทั้งไทยและต่างชาติแล้ว ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา พบว่ามีบริษัทระดับโลกหลายรายที่ตัดสินใจขยายฐานการผลิตมาที่ประเทศไทยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นบริษัท Pringles เป็นผู้ผลิตมันฝรั่งแผ่นจากสหรัฐอเมริกา แล้วก็มีบริษัทที่ชื่อว่า Lotus Biscoff เป็นผู้ผลิตบิสกิตชื่อดังสัญชาติเบลเยียม ส่วนอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่มีการลงทุนอย่างต่อเนื่องในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา มีจำนวน 80 โครงการค่ะ เงินลงทุนรวม 19,600 ล้านบาท ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ เช่นยางล้อ เพลาล้อ ชิ้นส่วนและระบบส่งกำลังแบบไฮบริด สถานีบริการอัดประจุไฟฟ้าสำหรับรถยนต์ EV ที่ผ่านมามาตรการส่งเสริมอุตสาหกรรม EV แบบครบวงจรของภาครัฐ ประสบความสำเร็จในการกระตุ้นตลาดรถยนต์ EV และดึงดูดการลงทุนจากผู้ผลิตชั้นนำของโลก จนทำให้ไทยก้าวขึ้นมาเป็นฐานการผลิตหลักของยานยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคอาเซียน ปัจจุบันมีผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแบบ BEV ที่ได้รับการส่งเสริมไปแล้ว 14 โครงการ เงินลงทุนรวม 33,970 ล้านบาท คิดเป็นกำลังการผลิต 976,640 คันต่อปี การลงทุนส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ EEC จำนวน 306 โครงการ เงินลงทุน 171,470 ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วน47%ของการลงทุนทั้งหมด จังหวัดที่พบว่ามียอดขอรับการส่งเสริมการลงทุนสูงที่สุด ได้แก่ชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทราตามลำดับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์ ยานยนต์และชิ้นส่วน รองลงมาจะเป็นการลงทุนในพื้นที่ภาคกลางค่ะ จำนวน 362 โครงการ เงินลงทุนรวม 75,190 ล้านบาท การลงทุนในช่วงครึ่งแรกของปี 2566 มีทิศทางที่ดีนะคะ ทั้งตัวเลขคำขอรับการส่งเสริมการลงทุน การออกบัตรส่งเสริม สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติที่มีต่อประเทศไทย ทั้งในด้านปัจจัยพื้นฐานและ supply chain ที่แข็งแกร่ง รวมทั้งศักยภาพการเติบโตในระยะยาว ดังจะเห็นได้จากผลการจัดอันดับขีดความสามารถในการแข่งขัน ประจำปี 2566 โดยสถาบัน IMD ที่ประเทศไทยขยับขึ้นมา 3 อันดับ โดยเฉพาะด้านสมรรถนะทางเศรษฐกิจในปัจจัยย่อยด้านการลงทุนระหว่างประเทศที่ไทยดีขึ้นจากปีก่อนถึง 11 อันดับ ก็คือจากอันดับที่ 33 ในปี 2565 ขยับมาอยู่ในอันดับที่ 22 ในปีนี้ค่ะ เนื่องจากการเข้ามาของนักลงทุนต่างชาติจำนวนมาก ชี้ให้เห็นว่าท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงทั้งปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ และความผันผวนของเศรษฐกิจโลก ประเทศไทยคือคำตอบสำหรับนักลงทุน
ขอบคุณที่ติดตามรายการ EEC Focus นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปดีๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยล่ะค่ะ